น้องๆสวัสดีเช้าวันที่ 20 นะคะ หนาวมากค่ะ 10 กว่าองศาค่ะทุกท่านค่ะ เห็นไหมผู้คนก็ไปทำงานไปโรงเรียนส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนแต่ข้าพเจ้าเพิ่งออกจากห้องนอนมาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะนี่เลยค่ะ เห็นไหมแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งอีกแล้ว แม่คะนิ้งออกมาอีกแล้วเก็บบรรยากาศเสียงนกเสียงกานะคะนี่เลยค่ะ บรรยากาศเรียบๆง่ายๆนะคะแถวบ้านนะคะ ได้ยินน้องประชาสัมพันธ์ไหมเมื่อกี้ตั้งกล้องไม่ได้นะตรงนั้นค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ อากาศหนาวเย็นมากๆพี่น้องเอ้ย ไปไหนก็บ่ฮอดนะ ก็เลยกลับ มาเก็บบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นโด่งแล้วนะคะ ขึ้นโด่ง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 แล้วนะคะมาค่ะ รอบๆบริเวณนะ โอ้ยน้ำค้างหยดหนาวมากพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ ใส่หมวกแล้วค่ะหนาวเย็นอุ้ยหนาวจริงๆพี่น้องเอ้ย หนาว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 นะ ยังไม่8 โมงนะทุกท่านคะเห็นไหม เขาส่งลูกส่งหลานก็ไปโรงเรียนกัน ยาวเหยียดเลยนะคะ โอเคค่ะจะให้ดู บรรยากาศ แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นะ ค่ะ ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะว่าแอดหนาวขนาดไหนโอ้ยจะไม่ถึง5 นาทีมั้งเนี่ย หนาวมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่เฉพาะชุดนอนนะนี่ยังไม่ได้ใส่ ทับหนาๆอยู่ในบ้านมันอุ่นเนาะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว นะขนาดว่านี้แบบนี้ไม่เย็นนะ เลยอ่ะ รองเท้านะคะใส่รองเท้านะคะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะมันหนาวหนาวเหน็ดเหลือเกิน บอกตรงๆว่าหนาวเหน็ดนะเก็บเอามาฝากทุกท่านนะคะแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ โอเคค่ะ นั่นค่ะ ได้ยินชัดเจนไหมมันเป็นเสียงตามสายนะทุกท่านค่ะ มันเป็นเสียงตามสายนะคะ โอ้ยหนาวเย็นเหลือเกิน ออกมาเสียบน้ำกาแฟยังไม่ทันดื่มเลยพี่น้องเอ้ย นอนดึกดึกดื่นดื่น กินยาแล้วก็นอนสลบ เมื่อคืนนี้ดึกดึกพอสมควรนั่นแหละเนาะกว่าจะ 4-5 ทุ่มเลยเนาะ น่าจะ5 ทุ่มอยู่นะ คลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ที่ห้องนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเด้ออุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย
จะบ่สามารถลอยตัวระบายออกสู่ชั้นบรรยากาศได้ อาจส่งผลให้ค่าคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐาน และส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
นั่นเห็นไหมเขาปิดแล้วไม่ได้ให้เผาขยะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง นายใหญ่ออกมาเลยเด้อ
แม้ว่าจะยังบ่มีประกาศห้ามเผาของจังหวัดลำพูนแต่การเผาทุกชนิดทุกพื้นที่นั้น นับเป็นการกระทำผิดกฎหมาย เช่นพรบสาธารณสุข
มีการผิดกฎหมายเด้ อ
พรบป่าไม้ พรบป่าสงวน พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเจ้า
ฟังน้องๆไปด้วยเด้อน้องๆค่ะ
และ ต่าง
นี่ค่ะหนาวไม่หนาวดูเอานะคะ
ควรห้ามเผาตลอดทั้ง365 วัน
ดูเอานะคะนี่เลย
กระทำผิดตามกฎหมายจะถูกลงโทษตามกฎหมายดังนี้เจ้า
ยังเป็นมัมมี่อยู่เลยพี่น้องเฮ้ยหนาว รู้สึกว่าอยู่ในห้องเมื่อวาน
เผาตามเส้นทางบ่ว่าจะเป็นทางหลวง
ว่า อุณหภูมิ
รถไฟเป็นเหตุให้เกิดควันอาจจะทำให้บ่ปลอดภัย
มันสูงขึ้นมาแล้วมันอุ่นขึ้นมาแล้วแต่ที่ไหนได้มาตอนเช้าป้าจิโท
และการจราจรมีความผิดตามพรบจราจรทางบกและพรบทางหลวงมีโทษจำคุกบ่เกิน1
มือจับอะไรไม่ได้เลย
เดือน
ดู
ปรับบ่เกิน2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเจ้า
สายนี้เป็นสายหลักนะคะรถพลุกพล่านมากเลยดูเอาละกันนะคะ
2 การ
ดูเอาเด้อต้องออกมาอีก
แต่เมื่อตามคนต่างๆ
แดดอุ่น
ที่ ต่างๆการสงวนแห่งชาติ
เห็นไหม นี่
พรบ
พลุกพล่านไม่พลุกพล่านดูเอาเด้อ
ส่วน ของการ
โอ้ย
ตั้งแต่1 ปี
หนาว
ตั้งแต่ 10,000 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับเจ้า
หนาวเหลือเกินพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาว ดูนะเป็นมัมมี่
3. การเผาบ่ว่ากรณีใดๆ ที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
มันน่าจะแยงแสงนะเนาะย้อนแสงเนาะ
สภาพแวดล้อมเสียหาย คุณภาพอากาศลดลง
เดี๋ยวกลับเข้าบ้านแล้วนะ
หรือเป็นมลพิษ
พี่น้องก็
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย
ชงกาแฟกันดื่มกันเถอะไม่ไหวค่ะ
ก็มีความผิดตามพรบสาธารณสุข
อือฮึ
มีโทษจำคุกบ่เกิน1 เดือน
นั่นเห็นไหม
2,000 บาท
ฟังน้องๆไปด้วยเด้อ ฟังเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะทุกจังหวัดมีอย่างนี้นะ
เทศบาลตำบล
นู่น
นาย
ไปฟังเสียงนกเสียง นก ที่ในบ้านเราเนาะที่ป่าลำไยนะจะได้ยินเสียงนกชัดเจนนะคะไปฟังกันค่ะ อันนี้ยามเช้าๆนะอันนี้นะบรรยากาศนะ ถนนหน้าบ้านนะนู่นนะเห็นไหม เห็นไหมน้องคนนั้นมาเรียกหาเราโทรหาเรา เอารถไปชนตรงประตูนะวันก่อนเขาซ่อมกันนะเห็นไหมพังหมดแล้วนั่นน่ะเมาค่ะ นางเมาค่ะ เมาค่ะนี่เห็นไหมป่าลำไย สวนลำยงลำไยพี่น้องเอ้ย หนาวเหน็บไปหมดเนี่ยเห็นนกไหม นก เอาไอตัวเล็กตามมานะไม่ได้อาหารนะไป พี่น้องเอ้ยกลับเข้าบ้านนะมันหนาวเย็นอุ้ยปิดประตูแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะปิดประตูหน้าบ้านก่อนไม่ไหวค่ะ คืนไม่ปิดนะแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาค่ะ ขอโทษนะคะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเห็น ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศข้างโน้นข้างโน้นนะคะโอเคค่ะสวนลำไยค่ะพังๆนะ โอเคค่ะ ป้าเดี๋ยวแม่อาหารให้ป้า ตามมาแล้วลูกสาวเงิน ไปเข้าบ้านป้าเปื้อนเนี่ย เท้าเปื้อนอ่ะเดี๋ยวไปเหยียบพรมแม่เปียกหมด เปื้อนหมดไปป้าเข้าบ้านเข้าบ้านไม่จะเข้าบ้านละ ป้า เข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่ไหวเลยลูกสาวตามหาละไม่ได้อาหารนะเด็ก ไปกันมาก็ผัวพันพันละนัวกันนะแข้งขาตรงเนี้ยนะ เก็บบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยมันไม่ไหวอะตอนเนี้ย ถ้าน้องคนนี้ประชาสัมพันธ์จบก็ประมาณ8 โมงอะนะแต่ตอนนี้มันยังไม่8 โมง ในระหว่างเนี้ยถ้าเราไม่เก็บเราก็ไม่ได้คลิป ก็ทำไมมาเดินพันขาแม่ละลูกเดินห่างๆก็ได้ โอ้ ไว้จะไปเก็บหัวปีหลังบ้านอาจจะทันไหมนะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเนาะสายๆนิดนึงอันเนี้ย เก็บไปเลยก็แล้วกันเนาะ ได้แล้วนะต้มกับน้ำพริกก็ได้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะเสียงเครื่องบิน ปีนี้ไม่รู้ว่ามะม่วงเราจะได้ไหมนะเดี๋ยวเอาน้ำใส่ต้นมะม่วงโอ้นี่ไง นี่ไง เห็นแล้วเห็นช่อเขาละโอ้ยปีที่แล้วไม่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ได้ละเห็นละเห็นละเห็นละ เห็นแล้วนะคะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ นี่เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ โอ้ยนู่นข้างบนนู่นรังใหญ่ๆนู่นนะ นู่นเสียงจิ้งหรีดเลไลเรียกร้องจิ๊กจิ๊กจอกจอกนะฝากไว้ค่ะ บรรยากาศนกหนูไปเอาอาหารให้ลูกก่อนนะคะฝากกล้องแป๊บนึงค่ะ เห็นไหมบ้านนี้น่ารัก มาแล้วมาแล้วโอ้อาหารให้น้องลอง มาแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชงกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจริงๆอากาศมันหนาวเย็นเหลือเกิน มันหนาวเย็นค่ะ ยามเช้าๆก็ไม่ให้รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักนะคะน้องค่ะ กาแฟหมดเมื่อวานนี้ไปแว่นหากาแฟ เกิดอุบัติเหตุเฉยเลย ไม่เป็นไร ก็คุยกับตัวเองฟังเสียงนกนะคะ ฟังเสียงนกเสียง กาหรือเปล่าเนี่ย โอเค ประมาณนี้ จัดการไข่ใส่เออ หิวก็หิวหิวเวลานี้หิวนะคะขอจัดการตัวเองแป๊บหนึ่งนะทุกท่านคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ไข่ใกล้จะหมดแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟมากๆนะคะขอได้คลิปสักหน่อยหนึ่งเนาะเก็บบรรยากาศธรรมชาติมาฝากทุกท่านนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะบ้านนอกบ้านนาเนาะก็ เก็บนี่แหละเล็กๆน้อยๆลงช่องนะคะ ส่งงานนะคะเอาไว้ส่งงานค่ะ หนาวก็หนาวมือก็เมื่อยจำเป็นต้องล้างมือนะ โอ้ยทำไมเย็นเฉียบเลยนะพี่น้องเอ้ยตายแล้วนะประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวนะ อีกรอแป๊บหนึ่งนะทุกท่านค่ะกำลังจัดการตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เช้าวันที่20นะหนาวเหน็บแล้วก็ทุกท่านค่ะ ขอบคุณและขอบคุณและขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟมากๆเลยค่ะ มาค่ะกาแฟค่ะเสร็จแล้วค่ะกาแฟสมุนไพรนะนี่เลย ตอนเช้าวันนี้อะไรมะละกอนะคะทุกท่านใส่มะละกอไปด้วยเด้อเนี่ยขับถ่ายได้สบายสบายนะ เพื่อร่างกายของเรานะโอ้ยน้ำเปื้อนไปนิดนึงนะ ถ้วยเปื้อนถ้วยกาแฟเปื้อนก็ไม่เป็นไรนะคะนี่เลยค่ะ นี่รอแป๊บๆนึงนะมี น้ำดอกมีน้ำมีดอกอัญชันโรยไปด้วยนะคะมีธัญพืชด้วยนะคะ มีถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวนะคะโรยไปด้วยค่ะนี่ค่ะ อากาศเย็นๆหนาวๆอย่างนี้ต้องซดน้ำนะ ดื่มได้ละ ดื่มได้แล้วค่ะเสียงนก ธรรมชาติมาแล้วค่ะกาแฟค่ะกาแฟ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยอ่ะ โอ้โห มาค่ะกาแฟค่ะกาแฟสูตรผลไม้นะคะผลไม้สุกก็คือมะละกอสุกนะคะไปถ่ายท้องได้นะทุกท่านค่ะ ถ่ายได้คล่องนะมาทานด้วยกันค่ะไปได้ยินเสียงไหมตั้งกล้องไว้ทำไมมันเด้งหรือเปล่าไม่รู้ฟังเสียงธรรมชาติไปนะเสียงนกเสียงกานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ หนาวหนาว ขันมาแล้วตัวโปรดมาแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้า อยู่สวนลำไย น่ะ กูนะอ๋อมีคู่แล้ว มาแล้วได้ยินไหมฮะ เสียงนกเขาขานครู ก็ฟินกับกาแฟเนาะไอออก ควันออก นกบินโฉบไปโฉบมา นกกระยางยังไม่บินนะหนาว แต่นกกระจิบกระจอก ชัดเจน ฟังไปด้วยฮะ ได้เต็มเลยค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะติดตามช่องคนเหนือ Channel ค่ะ คลิปนี้เต็ม โอ้ น่าจะผสมพันธุ์กันเนาะ เรียกหาคู่เขาแล้ว มันไก่ใช่ไหม ผสมพันธุ์ได้ตลอด แปลใช่ไหม สามารถ